สวัสดีครับ พบกันกับเช้าวันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับ ชาวราศีสิงห์ครับ วันนี้ได้ไพ่ Judgment นะครับ ไพ่ Judgment ก็คือหมายความว่า คุณมีดวงที่จะระวังจะต้องมีคดีขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ ก็ระวังนิดนึงครับ อะไรที่เสี่ยงหรือเป็นอันตรายก็อย่าไปยุ่งครับ ไม่ว่าใครจะให้ไปกู้เงินให้ ให้ไปค้ำประกันนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยอย่าไปทำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเขาจะพาเรื่องซวยเรื่องเดือดร้อนมาให้เรา แล้วก็ หรือว่าจะเป็นการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยที่มันแปลกๆอ่ะ ที่แบบให้ไปรับของส่งของให้หน่อยหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ต้องระวังครับ อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆครับ ครับ แล้วก็ อาจจะถูกตัดสินจากเจ้านายหรือว่าหัวหน้าอะไรเงี้ยในเรื่องของการทำงานนะครับ แต่ถ้าเราทำดีก็จะออกมาผลออกมาดี แต่ถ้าเกิดว่า เราทำผิดพลาดอะไรเงี้ย ผลเราก็ต้องโดนลงโทษยอมโดนลงโทษตรงนั้นนะฮะ ก็ต้องตามบทลงโทษของกฎระเบียบของบริษัท หรือว่าตามกฎหมายไปนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนชาวราศีสิงห์หรือว่าราศีทุกราศีหรือว่าทุกคนที่ ที่อยู่บนโลกนี้หรือมีชีวิตอยู่นะครับ ก็อยากให้เคารพกติกาของสังคมนะครับ แล้วคุณก็จะ คือคิดพูดดีทำดีอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีชีวิตที่ดีอะครับ มันไม่ มันไม่มีทางแย่ได้เลย มันอาจจะช้าหน่อยหรือว่าอาจจะไม่เร็วไม่ทันด่วน แต่มัน ยั่งยืนครับ ยังไงความดีก็ยั่งยืน ความสงบสุข ความดี ความยั่งยืน แล้วก็ มันไม่เป็นภัยกับเราทีหลังด้วยครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังด้วยครับ ฝากสำหรับคนชาวราศีสิงห์ไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ